โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องคนชาว Roblox อีกครั้งครับผมนะ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสาย เอ้ย มารีวิวผลน้ำแข็งนั่นเองครับผมนะ ก็บอกเลยว่า อ่า เดี๋ยวก่อน เปิดเสียงก่อนเพื่อความเร้าใจ อ่า อ่า ถ้ายิงตีตีธรรมดาครับ จะเป็นปล่อยน้ำแข็งออกไปเงี้ย อ่า กดค้างได้นะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่เร็วนักนะ อารมณ์แบบ อ่า เป็นสายเวทครับผมนะ ดูจากชื่อ skill ก็น่าจะใช่ skill ก็มีเหมือนเดิมครับ skill ผล skill ผลเนี่ย พวกผลพวกเนี้ย มันจะมีแค่สาม skill เนาะ โอเค ผม up นี่เลยปึ๊บปึ๊บ มา skill แรกจะเป็น ปล่อยคลื่นน้ำแข็งเป็น wave นะ skill ที่สองจะเป็นปล่อย อ่า น้ำแข็งแบบรัวๆเป็นกระสุน skill ที่สามจะเป็นแบบทั้ง map ครับ อ่า เห็นไหมก็ถือว่าไม่ทั้ง map นะครับผม ก็ประมาณแบบรอบตัวเรานั่นเองฮะ ก่อนที่จะไปลง dungeon ทดสอบ damage นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่ม skin สักหน่อย วันละครั้งฮะ เพื่อจิตแจ่มใส โอเคครับเกลือครับผมนะ ได้ของเดิมซ้ำโอเคไปกันต่อ เฮ้ย มีภารกิจ free boost เดี๋ยวค่อยเอาดีกว่า เกมนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีระบบเขาเรียกว่าอะไรอะ auto ครับ auto เดี๋ยวผมจะเข้าไปในนี้เลย ไปทดสอบ skill ไปตอนนี้ยังไปที่อื่นไม่ได้นะ เพราะว่าเลเวลเราไม่ถึง แปดสิบนะ ถ้า แปดสิบ เราจะขึ้นไป Desert City ได้นะ เราจะไปทดสอบในนรกก่อน อาวุธแดงผมยังไม่ได้เลยนะ เออ อาวุธแดง drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง ตอนนี้ผมมีแค่ ขอดูก่อนนะ มีแค่ดาบนะ ดาบทอง ก็บอกเลยว่าถ้าเรายังไม่มีดาบแดงนะ เราก็สามารถเอาไอ้ของทองพวกเนี้ยมาทำเป็นดาวได้นะ อย่างเช่นเนี่ยผมจะทำให้ดูเนี่ยปุ๊บกดตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นดาวขึ้นเห็นไหมอ่าแล้วก็ทำไปปุ๊บถ้าเราทำดาวครบสามดวงแล้วก็ทำเป็นสองดาวได้นั่นเอง แต่ก็ไม่คุ้มนะ เราเอาไปตีบวกอาวุธเลยดีกว่าเนี่ยฟิวไปเลยใส่ไปเลยเพิ่ม damage ให้มันไปเลยนะ ถ้าเรายังไม่ได้ของแดงโอเคไปเราจะไปทดสอบ skill ใส่น้ำแข็งกันว่า work ไหมอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มปาตั้งแต่ธรรมดาก่อน อ่า ดอกละสามหมื่นแหลกด้วย ปุ๊บปุ๊บสามหมื่นก็ค่อนข้างที่จะดี มา skill สอง skill หนึ่งปึ๊บ อ้าวไม่โดน แสนหนึ่งนะครับผม skill เนี้ย skill ขึ้นดอกละสามหมื่นกว่า ulti ละ ulti ดอกละสองหมื่นนะติดคีทุกดอกครับผม ใส่คีอะแต่ผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันต้อง up อะไรนะ ผมก็เลยลง status เป็นคีไปอะชอบชอบชอบส่วนตัวเนาะอ่า จริงๆ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้อัพเอ็ก attack ไปเลยครับ คุ้มกว่าฮะ น่าจะแรงกว่าฮะ เพราะว่าของบวกคีมันก็มีมีนะ มีมีแจก นะอันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งใส่น้ำแข็งนั่นเองอะอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น้ำแข็งเพื่อนๆว่าไง work ไหม ก็มาออกแบบ slow life slow life หน่อยใส่น้ำแข็ง ปลาไม่ค่อยโดนนะ เหมือนกับว่าถ้าเราเล็งสูงมันก็จะโดนสูงสูง อ่ะ เวทหมู่ไป อ่าประมาณนี้ อ่า นะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ skill มันแรงขึ้นก็สามารถ ไว้ใช้เพชรปลดล็อกตรงนี้ได้นะแต่ผมจะไม่เล่นสายนี้ไงผมว่าจะเก็บไว้เล่นสายอื่น โอเคมาเดี๋ยวผมจะรีวิวผลผลทรายไปด้วยเลย ผลทรายเพราะว่า ผลทรายไม่ค่อยมีใครเล่นครับเป็นผลที่ที่กากที่สุดนะเท่าที่ผมเคยเล่นมา เนี้ยใช้ไปเลย อ่าผลทรายผล epic นะ ต่อยธรรมดาจะเป็นเนี่ยกดกดคลิกซ้ายจะเป็นต่อยธรรมดาเลยนะไม่มีอะไรเลยอะ มันเป็นสายเหมือนกับแบบระยะประชิดนะเนี่ย เห็นปะ หรือว่าต่อยแรงอยู่พอสมควรนะ skill หนึ่งจะเป็นปลาทราย โอ้ย แบบหนักหน่วงปลาแบบหนักหน่วง skill สองจะเป็น คลื่นเป็นเป็นหุยแรงนะเจ็ดหมื่นกว่า skill ulti ล่ะรู้ ulti บ้าง หุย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  มันจะเป็นการเหมือนดูดดูดศัตรูขึ้นไปกลมๆหรือเปล่าปึ๊บ อุ้ยแสนหนึ่งเนี่ยนะ skill หนึ่งนี่แรงมากเลยนะ เฮ้ย skill หนึ่งนี่คือหนึ่งแสนเลยนะเฮ้ยใช้ได้นะ ก็ถือว่าตอบโจทย์น่าจะเป็นสายแบบสายตีหมู่ฮะตีหมู่ ต่อยธรรมดาสามหมื่น สามหมื่นสองหมื่น ผมจะลองใช้ skill สองใหม่ฮะมันเป็นเหมือน นอแรดฮะสองหกหมื่นกว่าฮะ ulti เอ้ย skill แรก แสนหนึ่งฮะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้แต่เวลาลงกับเพื่อนนะเนี่ยกับใครนะมันจะแหลกๆหน่อยๆ ชุบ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  คือ map หกสิบเนี่ยมันต้องอารมณ์แบบต้องเก็บของใน map นะไม่มีแบบให้สุ่มกาชานะ ลองนี้ ulti สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น แล้วก็ระเบิดฮะเว้ยถือว่าใช้ได้นี่ของสาย สายทรายนะผลทรายอืม ผลอื่นผมก็ได้รีวิวไปหมดแล้วเนาะ ต่อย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  ทรายกับผลน้ำแข็ง ปึ๊บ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  เพื่อนคิดว่าไงฮะ ระหว่างทรายกับน้ำแข็งอันไหน work กันก็เม้น เม้นทักทายพูดคุยกันได้นะหรือจะมาเล่นด้วยกันก็ได้นะเดี๋ยวพี่แบกฮะแรกๆพี่ช่วยแบกให้ฮะ อ่ามันจะมีให้เก็บไอ้ตรงนี้ด้วยฮะฉายานะ ถ้าเราแบกเพื่อนหรือไปเล่นกับเพื่อนได้ครับเนี่ยตรง rank S เนี่ยจะได้ Attack หนึ่งพันเลยพี่สามารถแบกทุกคนได้ เพราะว่าก็มัน ห้าสิบก็น่าจะผ่านกันทุกคนแล้วตรงนี้นะ rank S เนี่ย อุ้ยระเบิดตอนระเบิดแรงนะระเบิดแรง ปึ๊บ นะ ก็ถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบส่วนตัวก็ใช้นะครับผมแต่ผมไม่ใช้ดีกว่าฮะ เราสามารถรีเป็นน้ำแข็งได้ แล้วผลหายด้วยนะครับผลมันจะหายไปเลยนะเห็นไหม ผลมันจะหายไปเลย นะ ลองดูครับว่าชอบสายไหนมากสุดอุ้ยน้ำแข็งก็แรง แต่ดูถูก แรงคนละแบบนะ ใช่แรงคนละแบบเฮ้ยบอสมาละตีบอสซะหน่อยก่อนออกไป อืม เหมือนมันจะกระตุกกระตุกครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชุบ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  อืม ชุบชุบชุบ เดี๋ยวไว้สาย สายสายดาบเต็มผมจะมารีวิวแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้สายดาบยังไม่เต็มฮะ mastery ของสายดาบเต็มอยู่ที่เวลแปดสิบนะครับ อันนี้ผมเก็บได้หกสิบกว่าๆเอง ใช่ ปึ๊บ แบบ slow life มาก slow life สุดๆ อืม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  อืม ติไป อ่า ได้ท้ายมาหนึ่งฮะ เพื่อนคิดว่าไงครับสามแข็งกับสายทรายฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู สายทรายใหม่ครั้งหนึ่ง ยังอยู่ไหมอ๋อเหลืออันเดียวฮะถ้าเรากดใช้ปุ๊บหายเลยน้ำแข็งหายเลยนะครับตอนนี้ ใช่ถ้าเมื่อของที่เราสุ่มมาได้มันจะหายนะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเนาะ อ่ะ skill หนึ่ง ปล่อยระเบิดแบบปลาเป็นปลาได้นะนี่ skill เป็นคลื่นตัวนี้ก็ ulti อ่า เป็นไงน่าใช้ไหม เออนะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ